วัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับผมอยู่กับคารุคนดีคนเดิมหรือเปล่าว่า คนไม่ดีหรอกครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปกับ การ ลานประลองนะครับผมลานประลอง มาตายลานประลองฉบับเซิร์ฟรีไปแล้วตอนเนี้ยผม ถ้าไปลานประลองไม่รีเฮ้ยแต่ดูเขานะทุกคน เขาแม่งรีไปเรียบร้อย โอ้โหแล้วให้ดูเลยทุกคนตอนนี้ผมอยู่ไปพันกว่าแล้วยังไม่ตายเลย แล้วตอนนี้ใครอันดับหนึ่งก็ ใครคนไหนไม่ได้ครับลุงยศเลยครับเซิร์ฟไปดี3ด้วย อันอื่นยังเป็นบอทอยู่นะอันนั้นมาเราไปเริ่มลานไปลองเลยดีกว่า พลังจริงผมก็ประมาณ7,650,000นะครับผมอันนั้นผมกักพลังไว้ รอเซิร์ฟมันรวม ใครกลัวโกซึผมไม่กลัวครับเพื่อนไป นี่โอเคทีนี้แหละ จับเลย20เพชรหลำๆ เปิดด้วยเทงทับผมครับทุกคน ทับไถ 580,000
มึงควรเอาเศษ
แทงทับไถกลับมา490,000ครับทุกคน โดนบอลยิง 1,200,000คือผมจะจัดความเร็วผิดนิดหน่อยครับผมความจริงน่าจะตกก่อนโดเรมอนนะ แต่ช่างมันแล้วกัน โดนซีก็ติดมาโอ้โห3 ล้านเรียบร้อยล่วงเกลือทั้งที่ สมิแมนสบันแคน อุ้ง770,000พี่ดำต่อยไป2 หมัด ดำก็ต่อยกลับมาครับทุกคน ล่วงหมัดขวาตรง2แทงท็อปไถอีกรอบ ไอ้ยี่แรงกว่าเดิมนะทุกคน700,000โอ้โหถ่ายปุ๊บเลือดกลับมาเต็มปั๊บเลยพอซิมี่แมน โดนบอลเขายิงแล้ว ยิงไป1,500,000ครับทุกคน ซอมบี้แมนสบันแคนส่วนซอมบี้แมนผม นอนไปกินข้าวแล้วครับมันกินทำไมวะ โดนบอลยิงก็ไป2,200,000แต่ก็รู้สึกเขาแรงมาก คิดดูหน่อย แล้วกลับมาผมต่อยก็รู้สึก3 4 5 5หมัดก็ไม่ตาย ตัวมันมีแบบไม่ติดคีย์ไม่ติดต้านทานนะก่อนโกสึพาสซีฟนะ นำต่อยไปได้โล่ พาสซีฟของน้องดำนั่นเอง ดวงเขาต่อยขวาตรงมาปึ๊บ400,000ต่อยแรงจังวะ ต่อยไป200,000มา โอ้โหสูสีมาก แทงทับไถรอบนี้500,000มันเช่นเคย ถ้าตาหวานผมไม่ตายก่อนได้โกสึเขาน่าจะตายนะ ประเด็นมันยิงมา1,600,000แรงกว่าเดิม ซอมบี้แมนสบันแคนอีกแล้ว ซอมบี้แมนเขาใส่เซตป่าเถื่อนเหมือนผมเลยนะ เออคนที่มันยิงไปอีก2 ล้าน หน้ากากหวานยังเพิ่งตายนะเฮ้ยเออเขาไม่มีลูกไฟใช้ทุกคน กากหวานต่อย โกดิสินอนแล้วครับผมสลบ ดูแบ่งสมันแคนไป รู้สึกว่าทีมผมจะได้เปรียบนะ ตัวนั้นเป็นหมูก็ตายตัวนึงผมก็มีตัวเดียวเหมือนกัน แต่เขาไม่มีตัวอย่างล้วงหลังไงผมมีหน้ากากหวานอยู่ หน้ากากหวานผมก็ปั้นมาเยอะอยู่นะ เออดวงต่อไป รอบไปไป700,000ดูน่าจะรู้ใครชนะกดข้ามไปเลยทุกคนนี่ผมชนะคนซื้อเลยก็พลังต่างกันเกือบล้านนะครับผมก็ประมาณ900,000อ่ะ โอ้โหดวงกรอบแดง ไม่น่าไหวทุกคนแต่พลังผมเขาจุดเยอะมากนะแต่ผมจุดหน่อยเดียวทุกคนผมเน้นปั้นพลังมากกว่าไม่เน้นปั้นจุดไง อ่ะลองหน่อยก็คงไม่เสียหาย จัดไปเลย40เพชร แทงท็อปพอไว้โอ้เรียบร้อยครับผมโกลเด้นบอลผมตรงกับหน้ากากหวานดีเลย แทงท็อปถ่ายมา800,000โคตรแรง เรียบร้อยโกลเด้นบอลผม ไปแล้วไปหวัน แต่ถ้าเขาต่อยตายเลยก็โอ้โหเขาจากความเร็วมาพอดีเลย เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย โอ้โหแล้ว เขาสมแมนตายอย่างไร เออต่อยกลับไปบ้าง ถ้าเขาต่อยหน้ากากหวานผมไม่ตายรอบหน้าผมมีโอกาสชนะนะแต่ไม่รู้จะเขาต่อยตายหรอ โอ้โหความจริงด้วงน่าจะเร็วกว่าดาร์กชายนะครับผมแต่ดาร์กชายเร็วกว่า ก็เลยไม่รู้ไปเลย500,000ต่อยไม่เข้า เรียบร้อยแทงท็อปก็ไถด้วงตัวเดียวนะตอนนี้ ด้วงผมยืนชิวๆครับ เรียบร้อยนะกาวานผมเรียบร้อยหลับเรียบร้อยเลย ก็น่าจะแพ้ไปครับรอบนี้ ถ้าผมเอานากาว่าน ไปตรงด้วงก็มีโอกาสชนะอยู่นะ ถ้าจัดทีมนิดหน่อยแต่ผมขี้เกียจจัดไงเราไปสู้กันต่อไปดีกว่า ผมขอกดข้ามเลยแล้วกัน แพ้ไป นี่ผมกำลังเยอะกว่าเขานะ <laughs> เสียใจ หน้ากากหวานเข้าไปไง แต่ผมไม่ค่อยมีของไว้เลยหน้ากากหวานนะ ก็เลยใส่ เน้นพลังตีไป เขามีจีนัทน่าจะแรงมากนะบอก damage แต่เขาไม่มีตัว อะไร อ๋อเขาไม่ใช่โก เฮ้ยเขาไม่ใช่ตัวอะไรวะ อ๋อเขาไม่ใช้ดำ อ่ะลองหน่อยแล้วกัน ตัวดำมันก็ช่วยลด damage ให้ต้อง40 เซนแล้ว สำหรับตัวที่อยู่แถว นอนเหมือนกัน โอ้โหทีมเขาไว้ก่อนอีกแกเรียบร้อย แต่รอบนี้เขาหน้ากากหวานเขาจะต่อยเป็นแทงท็อปนะครับทุกคน โอ้โหต่อยตั้ง5 หมัดเลยไม่ตายไม่รู้ว่าไง มันต่อยแรงขึ้นเพราะมีจีน่าด้วยหรือเปล่า สั้นแคน1 ล้าน ก็น่าจะแพ้เช่นเคยครับทุกคน ด้วยผมได้ติดครั้งแรก เขาแดงเขายิงกลับมา หน้ากากหวานผมสลบแน่นอนรอบนี้ กดข้ามไปเลย เรียบร้อย ผมว่าผมต้องไปใส่ของความเร็วให้หน้ากากหวานบ้างแล้ว อ่ะ เราหาคนต่อไปดีกว่า ไหนลองแสดงโซนหน่อยสิ เน็ตเป็นไรวะเฮ้ย ตอนนี้แหวนน้อยอยู่ระดับหนึ่ง สู้พวกเขาไม่ได้แล้วเขาเติมเยอะเกินไป อ่ะ ไม่เอาไม่ร้อง เฮ้ยต้องแบบนี้สิ ขอเลื่อนหน้ากากหวานไว้ตรงนี้ไหม ไป จะชนะได้ไหมเนี่ยพลังห่างกันตั้งเยอะนะเฮ้ย แทงท็อปเขาไวทุกรอบ ตอนนี้ดูท่าแล้วสูสีครับทุกคนโอ้โหแต่โกลบอลแรงอยู่นะ โอ้โหนะโกลบอลผมยิงไป1.8 ล้านเองโคตรเบา ไม่มีพลังงานใช้ด้วย ผมลองจริงต้องให้ซอฟต์แมนเปิดก่อนนะแบบยิงธรรมดาปุ๊บแล้วหน้ากากหวานต่อยต่อ แต่เขาก็ใจความไว้ผิดมาเหมือนกันเลย ก็เลยจะสูสีหน่อยตอนนี้ หน้ากากหวานตีธรรมดามา ตอนนี้แถวหน้าผมก็ดูหักหมดทุกคนเลย ทั้งท็อป มาสเตอร์ 640,000ทั้งกดบอลผมก็ได้บอลเขาดีกว่าเฮ้ยยิงมา1.9 ล้านทุกคนโคตรแรง ทั้งท็อปผมถอยกลับ ซอฟต์แมนเขาสะบันแคนคิวเลือดได้ระดับทีมเกือบเต็มหลอด โอ้ยยิงไป2.3 ล้านโคตรแรงรอบนี้ ลงแมนท็อปไปทุกคน5 หมัดหรือ4 หมัดไปรู้เมื่อกี้ ซูเปอร์แมนสบันแคน ลงแมนเข้าไป700,000หิวเลือดมาเกือบเต็มหลอด
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
พี่ดำเขาตีมา ดวงต่อยมา400,000ทุกคน ดวงต่อยกลับไปอีก300,000ดวงผมเน้นเลือดไง เขาก็เน้นเลือดแหละ โอ้โห ก็ได้บอลยิงมาเกือบครึ่งหลอดแทงท็อปไถ ไป202,000อ้าวแทงท็อปผมโดนสะท้อนตายทุกคน โอ้โห มีแบนยิงมา700,000เยอะ เออหน้ากากแบบล้วงไป โกลเด้นบอลล่วงไปแล้วทุกคน นี่ธรรมดาปุ๊บแล้วพี่โตก็จับทุ่ม
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
โหดวงเขามีอุปกรณ์เลือด3ดาวเลยทุกคน ดวงผมต่อยกลับไป470,000โหเกือบสูสีมากเลยตอนนี้ ถ้าผมโดนสะท้อนตายคือจบเลยอะ ดวงผมน่าจะตายอยู่นะ เรียบร้อยโอ้โหจบ
形状記憶
เออดีนะโกลเด้นบอลพลิกเกม สวย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณที่รับตามชมนะครับ ติดตามชมผู้ผิด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันใหม่ในการไปลอง